Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We're so glad to spend some few minutes talking about the powerful Word of God.
เรารู้สึกดีใจนะครับที่จะได้มีโอกาสแบ่งปันกับคุณนะครับเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
You know, as we live our lives in this, in this world,
ในขณะที่เราดำเนินชีวิตของเราบนโลกใบนี้นะครับ
there are some very important things we need to understand from the Word of God.
มันก็มีสิ่งที่มีความสำคัญซึ่งเราเองจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับจากถ้อยคำของ
So,
พระเจ้า
so that we can live our lives effectively.
เพื่อช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ
You know, we all know this, that this life is a gift.
เรารู้ใช่ไหมครับว่าชีวิตนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้เรา
And God wants us to have a prosperous journey or a victorious journey.
ดังนั้นพระเจ้าต้องการจะให้การดำเนินชีวิตของเราบนโลกใบนี้เนี่ยเต็มไปด้วยชัยชนะ
But to live in that way, we need to have a revelation of the Word of God.
แต่การที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตในลักษณะนั้นได้เราจำเป็นต้องได้รับการเปิดเผยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
And one of the things that the Word of God teaches us or reveals to us
และอย่างหนึ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเรานะครับหรือว่าเปิดเผยกับเรา
is that there is a physical world and there is a spiritual world.
ก็คือในความเป็นจริงทุกวันนี้เนี่ยมีทั้งโลกทางฝ่ายวิญญาณนะครับแล้วก็โลกทางฝ่ายร่างกาย
And most of the time we're not aware of this, but the spiritual realm has a big impact in the physical realm.
แต่โดยส่วนมากเรามักจะดำเนินชีวิตโดยการที่ไม่รู้เลยนะครับว่าโลกทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยส่งผลกระทบกับโลกทางฝ่ายร่างกายอย่างมากมายมหาศาล
You know, in the spiritual realm,
โลกทางฝ่ายวิญญาณนะครับ
there is a kingdom of God and then there's, there's the kingdom of darkness.
ก็มีอาณาจักรของพระเจ้าแล้วก็อาณาจักรแห่งความมืด
And the kingdom of God wants to invade our lives or wants to influence our lives.
และอาณาจักรของพระเจ้าเองก็อยากจะเข้ามามีอิทธิพลหรือว่าแทรกแทรกแซงการดำเนินชีวิตของเรา
And the kingdom of darkness also wants to influence our lives.
แล้วก็อาณาจักรแห่งความมืดเองนะครับก็พยายามอยากจะเข้ามาแทรกแซงแล้วก็ทำงานสร้างอิทธิพลกับชีวิตของเรา
And so it's very important that we allow the kingdom of God to affect our lives and not the kingdom of darkness.
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่เราจำเป็นจะต้องยอมให้อาณาจักรของพระเจ้ามีผลกระทบกับชีวิตของเราและไม่ยอมให้อาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยเข้ามาสามารถทำงานได้
You know, when we allow the kingdom of God to affect our lives,
เพราะเมื่อเรายอมให้อาณาจักรของพระเจ้ามีผลกระทบกับชีวิตของเรา
then we experience the will, the plan, and the purpose of God.
เราก็จะได้รับประสบการณ์กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นแผนการจุดประสงค์แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
But what the kingdom of darkness wants to accomplish in our life is totally opposite to what God wants.
ส่วนสิ่งที่อาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยอยากจะทำให้สำเร็จลงในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ตรงข้ามกันเลยนะครับกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการ
The kingdom of darkness is working to move us away from the will, the plan, and the purpose of God.
แผ่นดินแห่งความมืดนะครับหรืออาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยทำงานในชีวิตของเราเพื่อต้องการจะดึงชีวิตของเราออกจากแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้า
You know, most people in the world, they live their daily lives not aware of the spiritual, uh, of the, of the kingdom of darkness.
คือผู้คนมากมายที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับเขาดำเนินชีวิตโดยการที่ไม่รู้เลยว่า ทุกวันนี้เนี่ยมันมีอาณาจักรแห่งความมืดที่กำลังทำงานอยู่
And how it's attacking their families, their marriage, their finances, their health, their children.
แล้วการทำงานของมันก็พยายามที่จะโจมตีชีวิตส่วนตัวของคุณครอบครัวของคุณชีวิตคู่ของคุณการเงินของคุณนะครับแล้วก็รวมไปถึงชีวิตลูกๆด้วย
And because of that, most of the time, they just try to fix the problems and the issues in their life in, a, in, in the physical realm.
แต่ว่าโดยส่วนมากผู้คนก็มักจะจัดการแก้ไขกับปัญหาด้วยวิธีการทางฝ่ายร่างกายอย่าง เดียว
But God wants us to understand
พระเจ้าเองอยากจะให้เรามีความเข้าใจ
that many times we also have to deal with the issues and problems in our life in a spiritual way.
ว่าหลายๆครั้งเราจำเป็นจะต้องจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นฝ่ายร่างกายด้วยวิธีที่มาจากฝ่ายวิญญาณ
You know, we see this in the ministry of Jesus Christ very clearly.
แล้วเราก็เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในพันธกิจรับใช้ของพระเยซูคริสต์อย่างชัดเจนเลยนะ ครับ
Whenever Jesus met, uh, people who were sick and diseased,
เพราะทุกครั้งที่พระเยซูได้พบกับคนที่เจ็บป่วยหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ
he recognized that it was not just a physical problem.
พระองค์ก็รู้นะครับว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ปัญหาทางร่างกายอย่างเดียวหรอก
And many times he would deal, deal with that sickness and disease in a spiritual way by faith.
และหลายๆครั้งเองพระองค์ก็จัดการกับปัญหาทางด้านความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บด้วยวิธีทางฝ่ายวิญญาณก็คือด้วยความเชื่อ
By the power of the Holy Spirit, by the power of God.
ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์นะ ครับ
And people who are bound by many things,
แล้วก็ผู้คนที่อาจจะถูกผูกมัดไว้ด้วยสิ่งนี้ไม่ดีมากมาย
he set them free by the power of God.
พระองค์เองก็ปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า
So Jesus recognized
พระเยซูเองก็รู้นะ ครับ
that there is a, there's a kingdom of darkness
ว่ามันมีอาณาจักรแห่งความมืดที่กำลังทำงาน อยู่
that is trying to invade and control the lives of people.
พยายามจะเข้ามาแทรกแซงนะครับหรือว่าควบคุมอยู่เหนือชีวิตของผู้คน
So I want you to have the wisdom of God from the Word of God,
ดังนั้นผมอยากจะให้คุณเนี่ยได้มีสติปัญญาของพระเจ้าซึ่งมาจากถ้อยคำของพระองค์
and which simply means that you see everything in the light of the Word of God.
และความหมายง่ายๆก็คือคุณสามารถจะเป็นแบบนั้นได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องได้รับการเปิดเผยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
You know, maybe right now you're feeling hopeless.
ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มรู้สึกหมดหวัง นะครับ
You know, and you cannot deal with that in a physical level only.
แต่คุณก็ไม่สามารถจะจัดการกับความรู้สึกแบบนี้ด้วยวิธีทางฝ่ายธรรมชาติอย่างเดียวนะ ครับ
Maybe some of you are going through depression
หรือว่าบางคนอาจจะกำลังประสบกับอาการซึมเศร้าบางอย่างอยู่
or tremendous fear
หรือว่าความกลัว
or hatred
หรือความเกลียดชัง
or bitterness,
หรือความขมขื่นใจ
you know, and whatever negative emotions.
ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ในทางไม่ดีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับ
You know, those things are not just physical problems.
คือสิ่งเหล่านี้จริงๆมันไม่ใช่เป็นปัญหาทางร่างกายที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ
We need to recognize that they are the work of the kingdom of darkness.
เราจำเป็นต้องรู้ว่านี่คือการงานที่มาจากอาณาจักรแห่งความมืดนะครับ
As we understand this,
แต่เมื่อเราเข้าใจในความจริงตรงนี้แล้ว
we'll be able to deal with the problems and issues in our lives in the way God wants us to.
ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะรับมือหรือแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้นในฝ่ายธรรมชาติเนี่ยตามวิธีที่พระเจ้าต้องการได้
By faith in the Word of God,
ก็คือโดยการที่เรามีความเชื่อในถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอ
by using the Word of God.
โดยการที่เราใช้ถ้อยคำของพระเจ้า
And I believe
และผมเชื่อนะครับ
that when we do that, we'll see the kingdom of God uh, released in our lives or experienced in our lives.
เมื่อเราทำแบบนี้เราจะเห็นว่า อาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานในชีวิตของเราแล้วก็ผ่านชีวิตของเราออกไป
You know, whenever somebody got healed in the Gospels,
คือในพระกิตติคุณนะครับทุกครั้งที่เราเห็นผู้คนได้รับการรักษาให้หาย
you know, Jesus would say this, the kingdom of God has come upon you.
พระเยซูก็จะได้บอกว่าอาณาจักรของพระเจ้าได้ลงมาอยู่เหนือท่านแล้ว
And so the kingdom of God
ดังนั้นอาณาจักรของพระเจ้านะครับ
wants you to experience the goodness of God, the power of God, the freedom of God.
ต้องการให้คุณได้รับประสบการณ์กับความดีของพระเจ้านะครับแล้วก็อิสรภาพของพระองค์หรือว่าสิ่งดีๆที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้
But the kingdom of darkness is trying to work the opposite of what God wants in your life.
แต่อาณาจักรแห่งความมืดพยายามจะทำงานเพื่อจะให้เกิดสิ่งที่มันตรงข้ามกันกับความปรารถนาของพระเจ้า
I want to read a scripture to you to show you this.
ผมอยากจะอ่านจากข้อพระคัมภีร์ให้คุณดูนะครับเพื่อจะให้คุณเห็นกับตาตัวเองเลย
In Colossians chapter one, verse thirteen,
ในโคโลสีนะครับบทที่หนึ่งข้อสิบสาม
it says, He has delivered us from the power of darkness and has conveyed us into the kingdom of the Son of His love.
พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดและได้ทรงย้ายเรามาตั้งไว้ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์
Now, this is a powerful spiritual reality concerning every believer.
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นการเปิดเผยความจริงที่ดีและสวยงามมากสำหรับผู้เชื่อทุกๆคนเลย
You know, for people who are not born again, who are not in Christ,
เพราะว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้บังเกิดใหม่ซึ่งเขาก็ไม่สามารถจะอยู่ในพระคริสต์ได้
they have no power and authority to resist the power of darkness or kingdom of darkness.
เขาจึงไม่มีพลังไม่มีสิทธิอำนาจอะไรที่จะมาต่อต้านกับการทำงานของอาณาจักรในความมืดเลย
They cannot deal effectively with the works of darkness in their lives.
เขาก็ไม่สามารถจัดงานจัดการได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพกับอาณาจักรแห่งความมืดในชีวิตของ เขานะครับ
But for you, the believer in Jesus Christ,
แต่สำหรับคุณเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ แล้ว
the scripture here simply says, He has, Jesus has delivered us from the power of darkness.
ตรงนี้ได้บอกว่าพระเยซูได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดแล้ว
And so what it means is this,
ความหมายของตรงนี้ก็ คือ
that the power of darkness
พลังอำนาจของความมืดนี้
needs your permission to work in your life.
ต้องการการอนุญาตจากคุณนะครับมันถึงจะสามารถเข้ามาทำงานในชีวิตของคุณได้
If you don't allow, if you don't give permission,
ถ้าคุณไม่อนุญาตหรือไม่ยอมนะครับ
the power of darkness has no authority to do anything in your life.
อาณาจักรแห่งความมืดตรงนี้ก็จะไม่มีสิทธิอำนาจอะไรในชีวิตของคุณเลย
You know, whether you realize it or not,
ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตามนะครับ
you know, the power of darkness, the kingdom of darkness is operating every single day in the world.
พลังแห่งความมืดหรืออาณาจักรของความมืดเนี่ยทำงานอยู่ในชีวิตของคุณทุกๆวันเลย นะครับ
And they have only one goal, is to destroy people's lives.
แล้วมันมีอยู่เป้าหมายเดียวเท่านั้นก็คือต้องการจะทำลายชีวิตของผู้คน
It's to stop them from experiencing the goodness, the love, the power, and the freedom that God has for them.
ต้องการจะทำให้เขาไม่ได้รับประสบการณ์กับทั้งความรักและก็พลังหรือว่าสิ่งดีๆมากมายที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเขา
Wherever the power of darkness works,
ไม่ว่าที่ไหนที่อาณาจักรแห่งความมืดได้ทำงานนะ ครับ
it leads to destruction.
ก็จะนำไปสู่การทำลายทุกครั้งเลย
But there is good news for you.
แต่ว่ามันมีข่าวดีสำหรับ คุณนะครับ
You know, no matter what the power of darkness is trying to do,
ไม่ว่าอาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยพยายามจะทำอะไรก็ตาม
or no matter what kind of weapon The power of darkness or kingdom of darkness is, is, uh, forming against you.
ไม่ว่าอาณาจักรแห่งความมืดพยายามที่จะสร้างหรือว่าผลิตอาวุธอะไรขึ้นมาเพื่อต้องการจะทำร้ายคุณก็ตาม
Those weapons don't have to work in your life. Those weapons don't have to destroy your life.
คืออาวุธเหล่านั้นน่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมาทำลายคุณหรือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับทำงานแล้วก็เกิดผลได้ในชีวิตของคุณ เลย
And we realize that yes, the kingdom of darkness is working in the world.
คือเราแค่รู้แหละว่ามันมีอาณาจักรแห่งความมืดซึ่งกำลังทำงานอยู่บนโลกใบนี้จริงๆแต่เราก็ยังจำเป็นจะต้องรู้ความจริงให้มากกว่านั้น
But we know the truth as well.
ด้วย
A truth that is superior than that.
เป็นความจริงที่เรียกว่าอยู่สูงเหนือกว่าสิ่ง นั้น
And the truth is this,
แล้วความจริงนั้นก็คือพระเยซู
that Jesus, He went to the cross,
พระองค์ถูกตรึงบนกางเขน
He won the victory at the cross,
และพระองค์มีชัยชนะบนกางเขนนั้น
He stripped the devil of his power and authority,
พระองค์ได้ปลดเปลื้องสิทธิอำนาจมาจากมารและซาตานแล้ว
which he took from Adam, by the way.
ซึ่งจริงๆมารเนี่ยมันเอาไปจากอาดัมตั้งแต่แรกนะครับ
Right? So Jesus stripped him off and Jesus defeated him.
พระเยซูได้ปราบมันให้พ่ายแพ้แล้วก็ปลดเปลื้องริบเอาสิทธิอำนาจทั้งหมดกลับมา
For you and me.
เพื่อเอามาให้คุณกับ ผม
And on the third day, Jesus rose again from the dead, victorious over everything.
แล้วในวันที่สามพระเยซูได้ฟื้นขึ้นมาใหม่จากความตายและพระองค์ก็มีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
And when you believed in Jesus Christ,
และเมื่อคุณตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ
it says you have been delivered, past tense, from the power of darkness.
ในข้อนี้บอกว่าคุณนั้นน่ะพระองค์ได้ช่วยคุณให้พ้นจากอำนาจของความมืดมาแล้วนะครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำเสร็จแล้ว
And so, you know, it gives you great confidence to know this,
คือการที่คุณได้รู้ความจริงตรงนี้มันก็ทำให้คุณมีความมั่นใจถูกไหมครับ
because you have been delivered.
เพราะคุณรู้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเนี่ยหลุดพ้นออกมาจากอำนาจของมันแล้ว
You know, people who know and believe that they have been delivered,
คือผู้คนที่รู้และเชื่อว่าตัวเองเนี่ยหลุดพ้นมาจากอำนาจของความมืด แล้ว
they live differently.
เขาก็จะดำเนินชีวิตในลักษณะที่แตกต่างจากคนอื่น
They face their circumstances differently.
เขาก็จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยด้วยท่าทีที่แตกต่างจากคนอื่น
There is a boldness and a confidence in their life that is just supernatural.
แล้วเขาก็จะเห็นทั้งความกล้าหาญความมั่นใจที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาซึ่งมันเหนือธรรมชาติจริงๆและด้วยการเปิดเผยความจริงตรงนี้นะครับ
And with this revelation, when we look at all the negative things that is happening around us and in the world,
เวลาที่เรามองดูสิ่งไม่ดีมากมายที่อยู่รอบตัวเรานะครับหรือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใน โลก
you know, we're not filled with fear.
เราก็ไม่ได้รู้สึกกลัว
You know, we're not filled with depression.
เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องซึมเศร้าไปด้วย
We're not filled with hopelessness.
เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องหมดหวัง
Because we see all these things with our eyes, but there is a revelation in our heart.
เพราะว่าแน่นอนเราเห็นสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีเหล่านี้ด้วยสายตาภายนอกของเรานะครับแต่ว่าเราก็ยังมีความเชื่อซึ่งอยู่ในใจของเราอยู่ดี
Yes, we see what the kingdom of darkness is trying to do. We hear about what the kingdom of darkness is trying to do.
ก็คือเราเห็นแหละว่าอาณาจักรแห่งความมืดเนี่ยพยายามจะทำอะไรเราก็ได้ยินมาว่ามันพยายามจะทำอะไรบ้างนะ ครับ
But at the same time, we know that we are part of a powerful kingdom, the kingdom of God.
แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้นะคะว่าเราก็เป็นหุ้นส่วนหรือเป็นส่วนหนึ่งในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยพลัง ก็คืออาณาจักรของพระเจ้า
And the kingdom of God is superior to the, to the kingdom of darkness.
และอาณาจักรของพระเจ้าเองก็มีอำนาจที่อยู่สูงเหนือกว่าอาณาจักรของมาร
And so whatever comes against you in this world,
คือไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยซึ่งกำลังเข้ามาโจมตีชีวิตของคุณ
because you know you're delivered,
แต่เป็นเพราะคุณรู้ไงว่าคุณเนี่ยหลุดพ้นออกมาจากอำนาจของมัน แล้ว
you know that you're superior to the things that are happening in the world.
คุณก็ยังรู้อีกว่าคุณเองก็มีสิทธิอำนาจที่อยู่เหนือสิ่งต่างๆในโลกนี้เหมือนกัน
Whether it's sickness,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วย
whether it's financial recession,
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางการเงิน
you know, whether it's a, a family breakdown,
หรือว่าครอบครัวที่แตกแยกกันไป
you know, whatever is happening in the world,
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้
you have been delivered.
ให้คุณรู้เลยนะคะว่าพระเจ้าช่วยคุณให้หลุดออกมาจากอำนาจของสิ่งเหล่านั้นแล้ว
And so the works of darkness
การงานของอาณาจักรแห่งความ มืด
has no authority to dominate your life.
ไม่มีสิทธิอำนาจใดๆที่จะมาครอบงำเหนือชีวิตของคุณ
So today I want to challenge you.
วันนี้ผมเองอยากจะท้าทายคุณ
When you see whatever is happening in the world,
เมื่อคุณเห็นสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้
declare in your heart, declare with your mouth
ให้คุณประกาศขึ้นมาในใจของคุณแล้วก็พูดออกมาด้วยปากของ คุณด้วย
that I have been delivered by Jesus Christ from the power of darkness.
ว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงช่วยฉันให้หลุดพ้นออกมาจากอำนาจของความมืดแล้ว
Therefore, these things cannot destroy my life.
ดังนั้นสิ่งนี้ไม่สามารถจะมาทำลายชีวิตของฉันได้
These things cannot destroy my family.
สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจะมาทำลายครอบครัวของฉัน ได้
And these things cannot stop me from walking in the blessing and the victory that God has for me.
แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถจะมาหยุดยั้งฉันจากการดำเนินชีวิตในชัยชนะและพระพรที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับฉัน ได้
You see, when you know
เมื่อคุณ รู้
that you're in the kingdom of God,
ว่าตอนนี้คุณอยู่ในอาณาจักรของ พระเจ้า
you will not fear what the kingdom of darkness is doing.
คุณก็จะไม่กลัวในสิ่งที่อาณาจักรแห่งความมืดกำลังทำอยู่
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
that I am in your kingdom,
ที่ตอนนี้ลูกอยู่ในอาณาจักรของพระองค์แล้ว
the most powerful kingdom,
ซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีพลังที่สุด
a victorious kingdom,
เป็นอาณาจักรที่มีชัยชนะ
a kingdom full of peace and blessing.
เป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยสันติสุขและก็พระพรมากมาย
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
that through your Son, Jesus Christ,
ที่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระบุตรของ พระองค์
you have qualified me to partake of this kingdom.
พระองค์ได้ทำให้ลูกนั้นมีคุณสมบัติที่จะรับมรดกในอาณาจักรของ พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามของพระเยซู
amen.
เอเมน
Thank you so much for joining us.
ก็ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We'll see you next time.
เราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้